แอม สวัสดีครับ ก็ อยู่ในเกม Sky Children of the Light นะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู เป็นด่านใหม่นะครับที่ ของซีซั่นนี้นะครับ ซีซั่น ชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> โอเคไปดูกันเลย มันตอนแรกเราได้รีวิวด่านแรกไปแล้วที่เป็นด่าน น้ำแข็งใช่ไหม เดี๋ยวไปดูด่านที่2ที่เป็นด่านดิน แล้วก็ ด่านที่3กับด่านที่4ผมยังไม่เคยเข้านะครับ เดี๋ยวไปดูด่านที่2ก่อนนะครับ ไปเลย อันนี้ก็เป็นฉากปกติ ข้ามไป โอเค ลุย ขึ้นไปดูเด็กก่อน อุ้ย ขึ้นยากจริง ขึ้นยากเกิน ไม่มี ไปต่อ บินครับ บินไกลเกิน น่าจะมีประตูวาร์ปเนาะ ว่าไหม เราต้องไปเติมปีกก่อนนะครับ ไปที่ผีเสื้อ นี่ อยู่ใกล้ๆผีเสื้อก็จะได้ปีกแล้วนะครับ นี่ หรือว่าทำท่านี้ ทำท่าอย่างนี้ก็ได้ นี่มันจะเติมปีก มันจะมาเติมปีกให้เราเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม ไข่ จุด อุ้ย น้อง อุ้ย ผม อันนี้น่าจะเป็นผมของซีซั่นนี้นะครับ ผมสวยนะเหมือนกันนะเนี่ย โบกมือก่อน ไปเลย เดี๋ยวเขาน่าจะไปทางเดียวกับเราแหละ วิ่งไปตามเขาเลย ทางนี้ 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 ไปไหนอะ ขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ย <laughs> ขึ้นข้างบน เฮ้ย ถึงแล้วยังเนี่ย เอ้ย เราถึงก่อน นี่ขนาดเราเดิน นะเนี่ย ไม่ได้บินนะเนี่ย อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ข้างบน อยู่ข้างบนเรา ลง ถึงยัง น้องถึงยังเนี่ย เอ้ย ไปเร็ว <laughs> รอด้วย มาเร็ว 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 ไปเลยพี่ ไปเลย ลุย เดี๋ยวเราลองไปด่านเดียวกับเขาดีกว่าเนาะ ไปสุ่มดูว่ามันจะเป็นด่านอะไร เขาจะไปด่านอะไร น่าจะไปด่านสุดท้ายวันนี้วันแรกที่เปิดให้เล่นนะครับ เป็นด่านอะไรไม่รู้โคตรน่ากลัวเลย มืดมืดมืดอะมืดมืดอะ เดี๋ยวเราจะแค่ไปดูก่อนครับ อาจจะยังเล่นไม่ผ่านนะ ผมยังไม่เคยเล่นเลยด่านสุดท้าย อาจจะไปดูแค่เป็นยังไงนะครับ ถ้าเล่นน่าจะนาน ชึบชึบ ชึบ ลุย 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 มา เอ๊ะบิน บินแน่บิน มาจุด ไหน เขาไปด่านไหนวะ นี่ด่าน3เรายังไม่ได้ทำอุ้ย นี่ไง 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 อันนี้ของด่าน3ตกใจหมด เฮ้ย น้องไปไหนแล้ว โอเค ด่าน4 ด่าน4จะเปิดให้เราเล่นไหมเนี่ย ด่าน3ยังไม่ผ่านเลย ไปเลย นั่นไง เรายังไม่ผ่านด่าน3 เราต้องผ่านเล่นด่าน3ให้ผ่านก่อน งั้นวันนี้เดี๋ยวมารีวิวด่าน2กับด่าน3แล้วกัน ร้องไห้ไปทีหนึ่งเข้าไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด่าน2แล้วก็ด่าน3นะครับ ด่าน4ผมยังเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีหนึ่งด่าน4ด่าน2จะไปตรงที่มันเป็นหญ้านะครับ ไหนวะ ไหนวะหญ้า ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นแหละ ด่าน2จะเป็น Earth Trail นะครับ หรือว่าเป็นสนามดินนะครับ จะเป็นเขาวงกต เดี๋ยวให้ดู เปิด ใช่บอกว่าวะเนี่ย ใช่แล้วนะ น่าจะใช่แล้วนะ นี่ นี่ เป็นไง สนุกนะครับ เหมือนกับเล่นเขาวงกตแหละ เดี๋ยวเล่นให้ดูนิดนึง อุ๊ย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  จะตก จะตก คือที่ลำบากที่สุด เพราะว่า ที่ลำบากเพราะว่าเราบินไม่ได้ ถ้าเราบินได้ก็จบเลยนะ คือไม่ต้องเขาวงกตแล้ว <laughs> บินฝ่าไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะแบบเข้ามาในนี้ นี่มันก็จะตันๆ แล้วก็ให้เราเดินหาทางไปนะครับ เนี่ยมันก็จะแบบ ไปไม่ได้ เราก็ต้องไปทางนี้ เนี่ย ทางนี้ นี่ นี่คืออะไร ลอยอยู่ เราก็ต้องไปแบบ ไปปลดล็อกอะไรเงี้ยครับ ไปจุดเทียนตรงนี้ แล้วมันจะ ตรงนี้มันจะเปลี่ยน ปัง พอเราจุดเทียนปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม มันจุดเทียนปุ๊บ ไอ้นี้มันเปลี่ยน ด่าน แมปมันจะเปลี่ยน ทางมันจะเปิด นี่ เราก็ไปต่อได้ นี่ทางอยู่ตรงนี้ ทางนี้ เนี่ยที่เราไปเมื่อกี้ไม่ได้นะ ตอนนี้มันไปได้ละ ระวังตก ถ้าตกเราก็จะเริ่ม มันจะมีจุด นี่ไง ตกแล้ว ก็จะเป็นจุด checkpoint มันจะไม่ไกลมากนะครับ นี่ไง มันก็จะเป็นตรงเนี้ยที่เขาจุดไว้เมื่อกี้ ก็จะเป็น checkpoint ของเรา นี่ ล้อมันเป็นแบบ เป็นพื้นตรงๆ เราก็ค่อยกระโดด นี่ แล้วก็จะมาแบบ checkpoint ใหม่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ผมจะกลับละ ให้ดูแบบน้ำจิ้ม ดูแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้ม นี่ ไปด่าน3ดีกว่าด่าน3ผมยังไม่เคยเล่น เหมือนเป็น สนามลมนะครับ Trail of Wind เหรอไม่รู้สักอย่าง ออก แปะ เดี๋ยวไปที่ไอ้สปิริตก่อนไม่รู้ว่ามัน ถ้ำไหนนั่นไง ไปที่สนามที่3นี่ เป็นรูปอะไร แมงอะไร <laughs> แมงอะไรสักอย่าง โอเคไปกันเลย ไปทางไหน บินขึ้นมา ไม่มีปีก มันไม่ชาร์จปีกล่ะ โดดขึ้นไหม โดดขึ้นได้ปะ ลำบากจริงๆ <laughs> ไปชาร์จปีกเถอะ นี่ อยู่ตรงเทียนนี้นะชาร์จปีกเร็วนะ นี่ปืดปืดเลยปืดปืด ทำไหนวะ <laughs> ลืม นี่ครบแล้ว ทำนี้แหละ โอเคบิน ถึงไหมเนี่ย โอเค นี่มันเป็นรูปอะไรนี่ไงมันเป็นแบบนี่เห็นไหมเป็นแบบสายลมอะ เป็นสัญลักษณ์ลมนะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้มันตัวอะไรวะ งูเหรอ <laughs> ตัวอะไรวะ สักกระรอกเหรอกระต่าย มีฟันสองเขี้ยวสองซี่ โอเคไปดูสนามลมกันเลย ว้าว อะไรเนี่ย โอ้โห นี่ไง ชิบหาย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริง กลับเลยไหม <laughs> โอเคเล่นแป๊บหนึ่ง ผมจะเล่นแป๊บเดียวนะ เพราะว่าให้คนที่มาดูไปเล่นเองนะครับ จะสนุกกว่า อันนี้คืออะไร จุดไหม จุดแล้ว จุดแล้วลมหายไปเหรอ ยังไง คืออะไร ไม่รู้ กูไม่รู้ กูไปละ <laughs> อุ้ย อื้อ นี่ คืออะไรอะ ไม่เข้าใจอะ อ๋อ ไม่รู้จุดทำไมนะฮะ จุดทำไมวะ อุ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ๋อ ลมมันจะแบบ เหมือนจะมัน ลมมันจะแบบ ขยับนะ ขยับไปเรื่อยๆ อ่ะ ลองดูตรงนี้ว่าจุดไล่เป็นไง นี่ลมมันก็มานะ ลมมันก็มา อันนี้มันก็ขยับแล้วนะ จุดทำไมวะ เซฟเหรอ ใช่ปะ เซฟปะ พิสูจน์ว่าเซฟหรือเปล่า เราลองตกดูไหม อย่าพึ่งเลย เดี๋ยวค่อยตก ตกตอนมันตกดีกว่าเนาะ นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยว นี่ อย่าพึ่ง โอเค โดด โดด เอาจริง มันก็ไม่ได้ยากนะ ทำไมคนอื่นบอกว่ายากวะ นี่คือ อุ้ยเหี้ย นี่ โอ้ ตกใจ อะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นแบบน้ำพุนะ อื้อ สงสารน้องว่ะ น้องหน้าเบลอเลย อุ้ย ไปทางไหนเนี่ย อ๋อ สไลด์ อื้อ นั่นไง ตกละ มาละ ประมาณนี้ เอ๊ะ นั่นไง นี่ไง เป็นจุดเซฟจริงด้วย โอเค ผมเล่นให้ดูแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเล่นกันต่อเองนะ ไปละ โบกมือก่อน บายบายก่อน บายบายกล้องก่อน บายบาย บายบายกล้องก่อน บายบาย เจอกันครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่